ห้า ข้อจำกัดนะครับที่ไม่สามารถรักษาโรคไทรอยด์ด้วยคลื่นไมโครเวฟได้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือเนื้องอกที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ เช่นประมาณ หก เซน เจ็ด เซน แปด เซนติเมตร เก้า เซนติเมตรแบบนี้ กรณีที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ การที่เราทำการรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟเนี่ยมันก็ยุบลงก็จริงแต่ว่ามันจะยุบลง แล้วแต่ว่ามันจะยังเหลืออยู่นะครับ เช่น ก้อนขนาด หก เซนยุบลงเหลือ สอง เซน สาม เซน มันก็ยังมองเห็นด้วยตาเปล่าอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แนะนำรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับ แนะนำเป็นผ่าตัดดีกว่านะครับ ข้อที่ สอง ก็คือก้อนเนื้องอกนะครับที่ยื่นลงไปอยู่ในช่องอกนะครับ ใหญ่อยู่ในช่องอกอย่างเงี้ย เราไม่สามารถรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟได้นะครับ เพราะว่าเข็มไมโครเวฟมันลงไปไม่ถึง แล้วเวลาที่เราทำอัลตราซาวด์เพื่อที่เราจะมองเห็นก้อนเนี่ย มันก็ลงไปไม่ถึงเช่นกันนะครับ ถ้าคนไข้ที่มีก้อนเนื้องอกยื่นลงไปในช่องอกหมอแนะนำผ่าตัดนะครับ ข้อต่อมาก็คือก้อนเนื้องอกไทรอยด์นะครับที่มีแคลเซียมเกาะอยู่เยอะๆนะครับ ข้อนี้หมอก็ไม่แนะนำรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับ แนะนำเป็นผ่าตัดดีกว่า เพราะว่าแคลเซียมมันจะไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับ ต่อมานะครับก็คือก้อนเนื้องอกไทรอยด์นะครับที่เป็นมะเร็งแล้วมีแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองหลาย ๆ จุดแล้วอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นมะเร็งขนาดใหญ่แพร่กระจายเยอะแล้ว หมอแนะนำเป็นผ่าตัดดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะไปทำไมโครเวฟเก็บให้ครบทุกอันเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก ๆ เลยนะครับ ต่อมาคือโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับ หรือโรคไทรอยด์ต่ำที่ไม่ได้มีเนื้องอกนะฮะเรารักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟไม่ได้นะครับ โรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็จะรักษาด้วยการกลืนแร่หรือผ่าตัดนะครับ ถ้าโรคไทรอยด์ต่ำเนี่ยเรารักษาด้วยการให้การทานยานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ห้า ข้อจำกัดของการรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับ